ก็สวัสดียามมื้อแลงครับมื้อนี้กับผมคนอินทรีย์สิพาพี่น้องมาเบิ่ง เครื่องพ่นยาครับ ที่ดัดแปลงมาจากเครื่องสูบน้ำครับนี่คือเครื่องสูบน้ำครับที่ว่าถอด เอ่อปั๊มมันออกครับถอดปั๊มมันออกเลยว่า อ่าซื้อโมเล่มาใส่ครับนี่คือโมเล่ ซื้อโมเล่ตัวนี้สองนิ้วมาใส่ แล้วก็ซื้อปั๊มมาใส่ครับ ปั๊มหกหุน ปั๊มสามสูบก็เอิ้นปั๊มสามสูบครับตัวนี้ นี่ดัดแปลงผู้ใดมีเครื่องสูบน้ำนี่ถ้าบ่ได้ใช้งานก็ถอดปั๊มออกครับ ถอดปั๊มออกแล้วก็ เฮ็ดโค้งใส่ครับหาซื้อเหล็กเก่ามาเฮ็ดโค้งใส่นี่ครับแล้วก็ เฮ็ดวิธีใดก็ได้ที่ว่า เอาตามความ ถนัดของพี่น้องนะครับเด้อ เออตัวนี้คือปั๊มสามสูบครับนี่ ปั๊มสามสูบ สำหรับ พ่นยาโดยเฉพาะครับตัวนี้ เอ่อตามที่ว่าผมได้ลงวิดีโอไปแล้วนี่ก็คือพ่นให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วครับนี่แหละครับเครื่องตัวนี้แหละครับ อืม ตัวนี้อาจจะตัวตัวเก่าผมมัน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 จากเสียแล้วครับนี่ อ่าลูกสูบมันติดบ่ได้บ่ได้ใส่งานไปโดน บัดนี้ก็ เอาตัวใหม่เลยครับซื้อตัวใหม่มาเนี่ยราคา สองพันสองร้อย ครับ สองพันสองร้อย สองพันสามร้อย ครับ นี่คือ พี่น้องอยากเบิ่งครับคือว่า สมาชิก เอฟ ซี ช่องคนอินทรีย์อยากเบิ่งก็ ผมก็เลยเรียกร้องกันมาหลายว่าอยากเห็น ผมก็เลย อัปเดตให้เบิ่งครับ เพราะว่าหาลางคนก็ต้องการลางเที่ยก็ มี เครื่องสูบน้ำอยู่บ้านบ่ได้เฮ็ดหยังซื้อมาก็บ่ได้สูบเพราะว่าซุมื้อนี้มีนาคลองซอยแล้วเนาะ มีน้ำถึงแล้วก็บ่ได้สูบอะ เอามาเฮ็ดตัวนี้แหละครับ เอามาเฮ็ดเป็นเครื่องพ่นยาพ่นข้าวลากสายครับ นี่ก็ได้อยู่ประมาณร้อยเมตรครับสายร้อยเมตรลากได้สบายครับฉีดพุ่งไกล ฉีดต้นยางก็พุ่นละขึ้นฮอดยอดมันพุ่นละครับ นี่แหละสำหรับเครื่องพ่นยาของคนอินทรีย์ก็มีแค่นี้แหละครับ ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งว่าถ้าว่าบ่เข้าใจก็โทรมาหาก็ตามเบอร์ที่ลงไว้แหละครับ อ่าสำหรับวิดีโอนี้ก็เอาไว้เพียงส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ